ปฐมกาลบทที่สองวรรคที่สิบแปดพระยาเวห์พระเจ้าตรัสว่าการที่ชายผู้นี้อยู่แต่ลำพังนั้นไม่ดีเราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้นผู้ชายอยู่คนเดียวดีไม่ดี ผู้ชายในห้องนี้ไหนใครว่าอยู่คนเดียวดีแล้วยกมือขึ้น โอ้ยอยากมีคู่กันทั้งนั้นเลยเพื่อที่เราจะได้ช่วยดูแลซึ่งกันและกันผู้ชายอยู่คนเดียวก็สไตล์ผู้ชาย ลืมบ้างไม่ละเอียดบ้างพระเจ้าก็ต้องการให้ เอวามาอยู่กับอาดัมพระเจ้าก็สร้างอาดัมมาคู่กับเอวาและพระเจ้าก็อยากให้ผู้ชายฟังเสียงของพระองค์ผู้ชายทุกคนฟังดีๆนะ มีบ้านมีผู้หญิงเมื่อพร้อม เมื่อทำสวนได้เมื่อทำงานได้ แล้วค่อยมีดีไม่ดี อย่าบอกว่าเอาผู้หญิงมาเพื่อให้ช่วยเหลือจุนเจือฉันทุกอย่างพระเจ้าอยากให้เราไปด้วยกันดูแลสวนดูแลสวนเอเดนซึ่งกันและกันทำงานเลี้ยงดูเขาให้ได้โอเคไหมคะ